ให้นะเจ้าหนึ่ง แยกให้แล้วไปโชลีเอาค่ะเอามือซงกับเสียบค่ะกันปลาร้าแม่หอยน่ะ จ้า ถ้าตำไปเลยแล้วรสชาติมันเปลี่ยนนะคะ
ขอท่าตำหน่อยขอท่าตำหน่อย
ฮะเดี๋ยวจ้าล้างมะเขือเทศก็นึกจ้า มะเขือเทศก็ยังล้างไม่ได้เลย อยู่ไหนอะ มะเขือเทศ
เจ้าของเอาไปแล้วได้ล่ะ
มันหมดนะ ก็เลยล้าง ก็เลยตำโคกใดก็เลยล้างโคกนั้น ถ้าเป็นถ้าเป็นคนอื่นแม่คิดว่าไม่ไหวหรอก เขาทำไม่ไหวหรอกค่ะ อืมแต่แม่หอยก็ยังบ่ไหวเลย
แล้วเจ้าของก็ยังบ่ไหวอยู่
ฮะ บอกเขาว่าเขาเก่งกว่าแม่ไง คนอื่นเขาบอกว่าเขาเก่งกว่าแม่ไงคือบ่เหตุจังสันคือบ่เหตุจังสี่ ก็ยังว่ามันเหตุบ่ได้ ก็ยังว่ามันค้าลูกค้า ถ้าลองชิมลูกค้าด้วยเป็นบ่อย่าเด้อเหตุอันนี้ก่อนได้ไหมล่ะไม่ได้ค่ะก็ต้องเอาลูกค้าก่อนสิคะ เบิ่งได้ลูกค้าน่ะมันธรรมดา งัดร้านฮือลืออยู่ ไม่ใช่ธรรมดานะคะบ่เป็นคนสองคนเนาะ
จ้างมาหรือเปล่าลูกค้าเนาะ
เออแล้วเบิ้งแม่ฮาลคนคอมเมนต์วันแม่จ้างอันหน้าม้ามาพะนะแม่หอยจ้างหน้าม้ามาพะนะ <laughs> จะเข้าสิไปจ้างหน้าม้ามาอีกมันมีคนคอมเมนต์นะ วันนี้ไม่ได้จ้าง วันนี้ไม่ได้จ้างหน้าม้ามาเหรอพะนาวาเม เนาะคนเฮาก็คิดไปไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ คนเฮาก็ได้ วันนี้วันนี้ไม่ได้จ้างหน้าม้ามาเหรอพะนะเออ เงืดไหล ปัญญาคนเนาะ
ตำ
คุณแม่แล้วว่า
แยกน้ำอะไร
พวกสมองหน่อยพะนะชนะเลิศเนาะ
<laughs>
แม่แม่เคยด่าเขาเลยด้วยว่าสมองหน่อยพวกปัญญาอ่อนแม่ว่าอยู่
เขามาโตเดียวกันเหรอมา
มาโต๊ะเดียวกันมารถตู้แล้วก็รถเก๋งอีก
อ๋อ โอ้
รถตู้กับรถเก๋งนะคะ คุณแม่แล้วคุณแม่แล้วตั้งใจมาหาเฮาเลยเพิ่นตั้งมาจากเมืองพลไม่มีธุระอะไรค่ะตั้งมาเล่นเฉยๆค่ะมาหาแม่หอยค่ะมาถ่ายมาถ่ายรูปกับเก่งมาถ่ายรูปกับแม่หอยไง
อืม มาชิมมาชิมเนาะ
มาชิมมาเจอตัวจริง แต่เพิ่นก็เปลี่ยนอีหลีได้เก่ง
อืม
เพิ่นก็กินเจียงอีหลีเด
แซ่บค่ะ จานไหนก็แซ่บจานนั้น
ก็มีคนมีคนคอมเมนต์แม่หอยนะว่า มึงคือสิมันมึงคักนะว่าสันว่าว่าแม่หอยนะมั่นมั่นใจตัวเองค่ะเอากูบ่มั่นใจกูบ่ใหญ่ปานนี้ดอกสนุก เอามันมีคนว่าอีหลีได้แม่ อือมึงคือสิหมันมึงคักเนาะไม่รู้ว่ามันเป็นบ้าอะไรอิจฉาอะไรนะมันอยู่เฉยๆไม่ไม่ได้นะแล้วเขาก็บ่เคยรู้จักกันพร้อมนะมันสิว่าอีหยังบุอีโมลิอีหยังนี่แหละเพราะว่า เอฟ ซี จากเขมราฐเขาก็ดูนะเก๋เขาดูว่ามีใครบ้านเราอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นตำแยกเครื่องนะครับ
ตำแยกเครื่องนะคะตำปูปลาร้าเฉยๆนะคะทำน่ารักนะ
อืม
น่ารักนะจ๊ะ
พอไปถึงคือเราไปคลุกเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่มีครกก็ตำก็คลุกกันได้เนาะ
แมนมันแสบไปเลยค่ะเพราะว่าแม่หอยปรุงเครื่องมันอร่อยแล้วนะคะ
อืม นี
สวยค่ะ
่
มีทุกระบบ
สำหรับการเดินทางไกลนะครับ
แมน กรุงเทพเพิ่นก็เอาแบบนี้ไปกินนะเก่งกรุงเทพเพิ่นก็สั่งแบบนี้เลย
อืม ถ้ามีแบบว่าถังน้ำแข็งแบบว่ากระ
เออใช่
ให้เขาแช่สักหน่อยเนาะ
แมนบางคนเพิ่นก็บางคนเพิ่นก็เตรียมถังโฟมมาด้วยเขาก็เอานี้ลงเลยอย่างเงี้ยมีตำกุ้งสดมีตำอะไรเพิ่นก็เอาลงเลยกล่องหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม